NBA Final เกม เจ็ด ในรอบเกือบ สิบ ปีเพเซอร์ต้องไปเจอกับซันเดอร์ที่บ้านเขาโอ้วีชายมาลายกับคิงชาลปะทะมนคแมสาวสวยและปะป้าจานครั้งล่าสุดที่เราเห็นคือปี สองพันสิบหก ที่เลบรอนต้นแบบมนต์ดำของขึ้นโดดบล็อกแล้วบังใครยิงตอกฝาลง ครั้งนี้วงการคอกม้าลายในเมืองโอคลาโฮมาต้องสั่นเครือเพราะนายแบบแจกสูตรอาหารทุกคอก X Factor ของเพเซอร์สาวสวยมอสเสื้อเหลืองและผู้นำทัพ buff พลังปะป้าจอนรอเข้าสนามจนขาสั่นหมดแล้ว พอใหญ่ซิลเวอร์เตรียมลงโฆษณาทุกห้าวิแค่เกม เจ็ด เกมเดียวพี่ชายก็มีโบอิงเจ็ดเจ็ดเจ็ด ส่วนตัวแล้ว แฟนบาสต้องขอบคุณ NBA สคริปต์ของอดัมซิลเวอร์จริงดิวนี้win-win ทั้งคู่ทั้งแฟนบาสได้ดูเกมมันส่วนพ่อใหญ่ได้เรตติ้ง เกม เจ็ด มีอะไรต้องใส่กันทุกอย่างแล้วเราอาจจะเห็นนายแบบเชกด ห้าสิบ แต้มในขณะที่ไทลิสกด ห้า แต้มก็ได้ และที่แน่นอนคือพาสคาลเซียกัมต้องใช้มนต์คแมเหมือนเกม หก เกม หนึ่งฮาริบานเบิ่มลูกปิดเกมใส่ โอ เค ซี เกม สอง โอ เค ซี ยำเละเกม สาม แมททูลินสำรองฮีโร่กด ยี่สิบเจ็ด แต้ม เกม สี่ แมททูลินอิงพลาดลูกโทษบวกกับสกอตฟอสเตอร์ The Extender เกม ห้าฮาริบาน สี่ แต้มตอนที่เจดับนักเฮามี สี่สิบ แต้ม เกม หก อย่างที่เรารู้กันเซียกัมพาทีมตีเสมอ สามต่อ สาม เกม เจ็ด มาดูกันว่าจะม้าลายหรือ buff พลังไทลิสเกมหน้าไม่ สี่ แต้มก็ สี่สิบ แต้มแน่ๆส่วนนายแบบเชไม่ต่ำกว่า สิบห้า free throw แน่นอน ส่วนทีเจนายร้อยพี่ชายกด ห้าสิบ แต้มได้แน่ๆถ้าโค้ชให้พี่เขาลง สามสิบ นาทีขึ้นไป โชว์ homeless now มา สอง เกมติดต่อกันแล้วรอดูเกมหน้าว่าจะไหวไหมแฟนเพเซอร์ต้องพึ่งคนนี้แล้ว NBA Final เกม เจ็ด มันแน่นอนตามก่อนเลยเสื้อ Elevate Slam แฮร์รี่ท่าโชก Harry to the final เอ็ม วี พี to the final นายแบบเช เอ็ม วี พี นายแบบเชเลเกอร์ก็มี พี่ลี่กับแอนแคนคูนก็มี ไปตามกันได้แล้วที่ Elevate Slam ใน description เลยนะคะ